ยี่สิบโควิดเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ ค่อนข้างค่อนข้างลำบากมากครับสำหรับนักบอลปีที่โควิดนะครับ
สภาพนักบอล
เรื่องเงินเดือนเรื่องการใช้ชีวิตนี่ค่อนข้างลำบากนะครับต้องหาอาชีพเสริมทำในช่วงโควิดนั่นนะครับ
อยู่หนึ่งปีสองปีที่โควิด
ครับ
ใช่ไหมเตะไม่มีแฟนบอล
ใช่ครับ ก็รู้สึกว่าเงียบมากเลยครับ ถ่ายทอดสดก็ยากครับตอนนั้นนะครับพอหมดเลกแรกที่ลำปางนะครับผมก็ไป
เออเออ
ไปที่กรมศุลกากรครับเลขที่สองครับ อยู่นั่นอีกครึ่งเลกครับ
โค้ชบู
โค้ชบูครับ
สันติทรงเต๊ะ
ใช่ครับ
เออเป็นไงกับบอล ภาคกลาง
โหนั้น ผม ก็รู้สึกแบบ ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ผมจะจะออกจากโซนเหนือเลยครับเป็นทีมแรกที่ผมย้ายไปคิดว่า ทีมแรกคือแบบ ก็รู้สึกกดดันตัวเองนะครับด้วยด้วยด้วยปีนั้นคือ ไอ สถานการณ์ของกรมศูนย์มันมันยังยังไม่พ้น ไม่พ้นไอเขาเรียกว่าอะไรการหนีตกชั้นนะครับมันก็ค่อนข้างแบบคูณสองไปอีกครับต้องเล่นแบบ ระมัดระวังต้องให้ผลการแข่งขันที่ดีครับ แต่พอสุดท้ายมาก็พาให้รอดตกชั้นได้ก็รู้สึกว่าโล่งอกไปไปเลยครับครับไอ้ครึ่งเล็กครับ
ครึ่งเล็กอ๋อ
ครับ ปีสองพันยี่สิบเอ็ดก็ไปไประยองครับระยอง เอฟ ซี
เล่นกับบูมเล่นกับบูมอ่ะ
ตอนที่ เล่นกับบูมนะครับไอ้ระยองกำลังกลับตกชั้นมาทีสองครับปีนั้นก็เป็นโค้ชคัมเบะครับ เป็นคนกุซือครับก็ได้เข้าไปอยู่กับแกอีกหนึ่งฤดูกาลครับที่ระยองครับ
ทันเลื่อนชั้นไหมไม่ทัน
ไม่ไม่ทันเลื่อนชั้นครับแฟนบอลระยองก็โอเคครับอบอุ่นแบบเป็นกันเองครับ พยายามช่วยเหลือนักเตะครับขาดเหลืออะไรก็เขาก็จะพยายามหาให้อย่างเงี้ยครับ พยายาม เราก็พยายามเล่นเพื่อแฟนบอลนะครับให้มันมีความสุขที่สุดนะครับ ในช่วงนั้นนะครับพอพอจบจากระยองนะครับผมก็ มีโอกาสได้ไปอุดรอุดรธานี เอฟ ซี อีก
ทีมตำนาน
ทีมในตำนานอีกทีมนึงครับ <laughs> ที่ไป โอ้
โดนห่างเลขกับเขาไหม
ก็โดนมานิดหนึ่งครับผมผมก็ ก็แบบ คิดไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ตอนนั้นครับก็ก็
แย่ที่สุดเป็นทีมที่แย่ที่สุดในชีวิต
ก็น่าจะแย่ที่สุดในการค้าแข้งมาครับ ที่แบบไปแล้วรู้สึกแบบ ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ครับเวลาไปเล่นนะครับเออ
อยู่จนเขายุบเลยป่ะ
ผมไปเตะน่าน่าจะได้ประมาณ สามสี่ แมตช์นะครับผมก็เลยขอขอกลับบ้าน
ไปก่อนเลย
ไปก่อนเลยแล้วก็ พอดีมันมีทางสมุทรสงครามครับติดต่อมาพอดีแต่มันยังเป็นช่วงของเล็กเล็กแรกครับยังไม่จบน่าจะเหลือประมาณสัก สองสาม เดือนนะครับสองเดือนประมาณสองเดือนครับ ผมก็เข้าไปซ้อมกับที่สมุทรสงครามเหมือนครับเขาให้เข้าไปซ้อมที่สมุทรสงครามเพื่อรอเล่นเล็กสองครับ
ซ้อมก่อนเลย ชุดแชมเปี้ยนลีกอ่ะ
ใช่ครับชุดแชมเปี้ยนลีกครับ
พาเข้าแชมเปี้ยนลีกแต่ในแชมเปี้ยนลีกเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดไม่ชนะเลยเปล่า
ไม่ชนะเลยครับน่าจะเสมอครับดีที่สุดครับอ่า
เออ เออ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 ใช่
มันด้วย squad ทีมมันมันเล็กด้วยครับมันก็เลยแล้วก็มีแต่แบบ น้องๆครับแบบวัยรุ่นแบบ ทั้งนั้นเลยครับก็ทำให้แบบผลการแข่งขันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ของผมแล้วก็ของน้องๆเลยครับ
เป็นปีสุดท้ายของสงครามด้วย
แล้วก็เป็นปีสุดท้ายของสมุทรสงครามนะครับที่มีทีมครับ ครับ
แชมเปี้ยนลีกในปีนั้นแล้วก็เป็นปีสุดท้าย
ใช่ครับ
ของสมุทรสงครามประตูคะนอง
ใช่ครับ ใช่ครับประตูคะนอง
เราไปปิดฉากให้เขาด้วย
เราไปปิดฉากอยู่นะครับสองทีมต่อเนื่องเลยครับ <laughs> อุดรแล้วก็สมุทรสงครามครับแล้วก็พอจบแชมเปี้ยนลีกที่สมุทรสงครามครับเขาก็ติดต่อมา ติดต่อมา ก่อนก่อนจบแชมเปี้ยนลีกครับว่าสนใจไหมที่สมุทรสาครอย่างเงี้ยครับ ผมก็ ไม่รออะไรครับก็ตกลงเซ็นไว้ก่อนเลยครับเราก็แบบ ปิดเล็กเราก็ไม่ต้องหาทีมอะไรครับเพราะว่าเราก็เซ็นแล้วก็รอซ้อมอย่างเดียวครับแล้วก็มา
ผลงานดีที่สุดคืออะไรเข้ารอบ
เข้ารอบไอ้สี่สี่ทีมครับ เอฟ เอ ครับช้าง เอฟ เอ ครับครับปีนั้น